เหรอ มายังนี้
โอ้
น้องคิม น้องคิมอย่ารีบ
ถ้าตายแล้วเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะบอกก่อนแบบเนี้ย
ใช่เหรอ
เออตายแล้วเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยแบบเนี้ย
เออ
โอ้ยเวลาจะหมด
คำหยาบถึงกับหลุดปากกันเลยน้องคิมกู นั่น สงสัยจะรีบไปหน่อย อู้ เลือกด่านด่านไหนดี
เลือกด่านไหน
ด่านไหนอะ
ชนะรัวๆอันแรกอันแรก
อู้ด่านหนึ่งดิด่านหนึ่งคนเลือกเยอะสุดแล้วมั้ง6 7แล้วนี่
แรกไงด่านแรกไง
ไปเว้ยวัยรุ่น
คนแรกเว้ย
เออ เฮ้ยเบื่อเว้ย น้อง เฮีย โอ้ติดกำแพง
โอ้ ยเริ่มใหม่โคตรไกลเลยควาย
เฮ้ยด่าใครควายวะ เออ
อุ้ยโอเคพี่พุ่งมาไกลเลย
หึกดอะไรวะเนี่ย
ถ้าตายเริ่มใหม่แต่แรกเลยนะโคตรกาก
แบบโคตรกวนตีนเลยว่ะ อะไร เรียกอยู่นั่นแหละ พี่เฟสพี่เฟสอะไรไม่รู้ ติดอีก อะไรใครโดนเกรียน ถึงไหนกันแล้วนี่
ฮะ
ถึงไหนกันแล้ว
พี่อยู่ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ใช่อยู่ที่หนึ่ง
ไปยังไงวะที่หนึ่ง เออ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 
ชนะแล้วชนะแล้ว
คิมด่าใครวะ
ชนะแล้วเฟสหนึ่งรอบชนะแล้ว
เอ้า มองเท่งรัวๆเลย
เฟสเมื่อกี้พี่ชนะแล้วรอบ
เส้นทางลับเอื้อบินมาไหนวะเนี่ย เฮ้ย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  เอาเจอเส้นทางลับแล้ว เฮือ นั่น ไม่ยอมไม่ยอม เฮือ เอา
โคตรมอน
เฮ้ย บินบิน นี่โกโจโกโจไล่หน้า หัวโล้นไล่หน้า
เออไม่ตก
เฮ้ย
เฟส
ฮะ
ชนะสองรอบแล้ว เข้าเส้นชัยสองรอบแล้ว
ไปยังไงวะนะ
โคตรมันอ่ะ
เข้าเส้นเพลสองรอบแล้วไปยังไง
พี่คิดไม่แต่งให้โหดคิดก็แพ้
นี่เส้นทางลับโคตรตึง เฮ้ย
มันว่ะ พี่ที่หนึ่งรัวเลยว่ะ ชนะสามรอบติดแล้ว
สามรอบติด
สองรอบแล้ว
สองรอบ
รอบที่สาม เฟสขอนำไปก่อนนะ
นำหมอ นำหมอ อย่ามานำข้านะเว้ย
เนี่ยนำไปแล้วเนี่ย
เอื้อ เดี๋ยวเลเซอร์ตัด
ขอนำนะ ขอนำนะ
อย่านำ
โอ้ย เอ้ย ไม่ตก
ไม่นำเว้ย ไม่นำ
อ้าว
เฮ้ย เกือบโดนนำ เอา โดนนำแล้ว โอ้ ไปเร็วจังเลยเนี่ย น้องคิมด่าใครนี่ ด่าเกม
ชนะรอบที่สามแล้ว เข้าเส้นชัยรอบที่สามแล้ว
เฮ้ย มันยอมไม่ได้ว่ะไอ้เฟส
เฮ้ย เฟส
ฮะ
แต่งตัวเป็นโซนิก
อะไรนะ
คิมแต่งตัวเป็นโซนิก
คิมมันแต่งตัวเป็นโซนิกเหรอ แบบไหน แบบไหน
พี่พีชนะ พี่พีชนะไอ้น้อง
เฮ้ย ยอมไม่ได้ว่ะ
เอาสุดท้าย เอาสุดท้าย เอาสุดท้าย
ด่านสุดท้ายเลยเหรอ
เส้นชัยก่อน จบเลย
ด่านแล้วนะ
เส้นชัย โอ้โห ไม่ได้ว่ะ มันเลือกแต่อันแรกว่ะ
โซนิก .exe ไปนู่นแล้ว บัก เฮ้ย บักเข้มเบะคิม
โอ้ ตาย
บินมาแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะไอ้เฟส ตึงเกินไปแล้วไอ้เฟส นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว โอ้ย
วิ รอบนี้แม่งยากว่ะ แพ้ไม่หยุดเลย
อุ้ย อุ้ย ไอ้เฟสจักเอ้ย โอ้ย จะถึงชัยชนะอยู่แล้วอ่ะ ทำไมต้องตกแล้ววะ ชึบ ชึบ ไม่น่าโลภเลย เอ้า โดนเลเซอร์ผ่าตัด
โอ้โห โดนเลเซอร์ตาย
เลเซอร์นี่น่ารำคาญจังวะ น้องคิมอย่ากรี๊ด เป็นไร ร้องอยู่นั่นแหละ เอา เฮ้ย มาว่ะ ไอ้เฟสมาแรงว่ะ เอ้า มันดีแบบนี้ เฮ้ย เนี่ยน้องคิม น้องคิม
ชนะแล้ว ชนะแล้ว
เฮ้ย ชนะอีกแล้วเหรอวะ
เส้นชัยอีกแล้ว
เส้นชัย
ไม่คิดดูอะไร
เห็นแล้วมันยอมไม่ได้ว่ะอิจฉาว่ะจะต้องเข้าชินไซให้ได้บ้าง เฮ้ยมาได้ไงวะ
ตาย
เฮ้ยใครตายวะนะ เฮ้ยพลังแห่งการพุ่ง เอา เกลียดเลเซอร์ว่ะ เดี๋ยวเวลาอีก1 นาที อัดคลิปมา6 นาทีแล้ว
ทำไปก่อนนะไม่คิด
เฮ้ยใครนำวะ ใครนำวะมันยอมไม่ได้วะ คิมวิ่งตายรัวๆเลยเว้ย
โอ้ตาย
สม จะเป็นที่หนึ่งต้องมีที่หนึ่งนี่ไงที่หนึ่งกูพี่พีเอง เฮ้อ เอียดค่อยๆไปไม่ต้องรีบ
ชีฟ
อย่ากรีดไอ้คิม
เราโกหกใจ
ตบหัวหลุดเลยตบยังไงวะ เฮ้ย โอ้จะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยยอมแล้วเว้ย3 2 1
สวยถึงเส้นชัยรอบที่3แล้ว
โอ้ยยอมไม่ได้
ชนะอีกแล้วว่ะ
มันยอมไม่ได้
อันสุดท้าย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 
อันสุดท้ายอีกแล้วด่านไหนวะ
อันแรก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 
ด่านแรกอยู่เลยใช่ไหม ด่านขาวดำ
อันแรก อันแรก
รอบนี้จะเป็นที่หนึ่งให้ได้
ไม่เลือกอ่ะกดเลย
เลือกแล้ว
มันมีคนไม่เลือกอีกคนเราเลยไม่ได้
น้องคิมไม่ได้เลือกเหรอ
เลือก
เฮ้ย สัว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 บินไปเลยอ้าว
เฮ้ยตกตายเลยสัตว์
<laughs> น้องคิมด่าใครนักหนาวะเนี่ย เอ้า เลเชอร์เลเชอร์อะไรวะเลเซอร์ไม่ใช่เลเชอร์ อุ้ยเมื่อกี้เจอโซนิกตายว่ะ ตายรัวๆเลยเว้ยน้องคิม เฮ้ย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 ไม่ตายได้ไงวะ สัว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  เฮ้ยเอ้าเฮ้ยรอดเฉยเลยเว้ย เอ้า เฮ้ยโซนิก ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ระบบมันเป็นอะไรวะ สงสัยเน็ตจะไม่ค่อยดี ฮัลโหล ฮัลโหล เอา นี่มันผ่านไปได้ไงวะ คิม โอ้ย เอาอะไรวะเนี่ย โทรมาอีก <coughs> โอเค ตึงตึง ตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึงเฮ้ยเฮ้ย4 3 2 1ไปแล้วเว้ย ไฮโย
ไปไหนไปไหนมาฮัลโหล
ไม่ได้ไปไหนมาอยู่ดีๆมันก็ดับเอง
สายหลุดใช่ไหมเมื่อกี้อยู่ดีสายก็ตัด
สายตัดเหรอ
คิดเบาเสียงไอแพดได้ไหม ฟังเสียงเฟซไม่ได้ยิน
เฮ้ยชั่วชั่วเจ้าบินไปเลยอ่ะเฮ้ย รอดยังไงวะ
เชี่ยที่ตายไม่หยุดเลย
ด่านทะเลมันเล่นทะเลกันวันนี้ เมื่อกี้ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีๆสายมันก็ตัด
เพราะว่าเห็นไหมเฟซไม่พูดเมื่อกี้
สายมันตัดไง
เฟซ
ฮะ
พี่อยู่ด้านหลังเฟซกำลังตามไปด้วยความเร็ว
จมน้ำตายเลย
เรียบร้อย นำเฟซไปแล้ว
เฮ้ยยอมไม่ได้ว่ะมันมีคนนำเลยยอมไม่เฮ้ยชอบด่านนี้ว่ะไม่มีเลเซอร์ไม่มีก็เฮียแล้ว
โอ้ยเลเซอร์ตายเลเซอร์เยอะชิบหายเลยด่านนี้
สัวสัว บินไปเลย จม วิววิว เฮีย มาได้ไงวะ ไปเว้ยไป อัดคลิปมา 13 นาที
นำน้องคิมไปแล้วเมื่อกี้ ไก่ไอ้ขี้แพ้อะเมื่อกี้
ด่าใครไก่วะ
ด่าคิมด่า
ไหนคิม ไหนคิมไก่
โอ้โหตายเลยเป็นพ่อน้องคิมเลยโอ้เป็นพ่อน้องคิมเลยน้องคิมเงียบไม่ยอมพูดด้วย
คิมบอกผิดอะไรเนี่ย ผิดเต็มเต็ม เฮ้ยใครวะน่ะ
เพราะพี่พีหล่อเกินเลยแพ้โอ้โหสุดยอดน้องคิมนี่เหตุผลดีมากเลยตรรกะโคตร
พี่พีหลอกเกินเลยแพ้ฮะ เหตุผลอย่างวะเนี่ย ไปไหนไปไหน
อ้าวกวนตีน
เอ้า อีเด็กนี่ หัดด่าพ่อคนอื่นแล้วเหรอวะ
ลบขี้ออกเลย
กวนตีนนะมึงเนี่ย
จบแล้ว <laughs> มีต่อแล้วรอบ
จบแล้วมันจบแล้ว น้องคิมมันจบแล้ว
เฮ้ยเหลือ1 นาทีเองเวลาจะหมดแล้วพี่แพ้ได้ไงวะรอบเนี้ย จริงละ
เฮ้ยอะชั่ว
จริงละ
ไม่เคยไปถึงเส้นไซเลย
ขออนุญาตเอาจริงไงน้อง
เอาจริงแล้วเหรอ รอดได้ไงวะเฮ้ย มันเป็นไปได้จังไดวะนึกว่าจะตายซะแล้ว ไหนลองทำใหม่ดิสัวสัวไต่กำแพง ตึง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  ด่าใครว่าลุงตู่ ลุงตู่มันตกยุคแล้ว เฮ้ย สัวสัวสัวเฮ้ยเฮ้ย
แล้วคิมตายต่อหน้าพี่เลยกระจอก
เฮ้ย
พี่พีเล่นได้ดีนะ
เป็นไรบักคิมเบะคิม
น้องคิมหันหน้ากลับหลังอยู่หรือเปล่า
ตึ๊ดตึ๊ด
งู
ไป นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไอ้เฟส
เฮ้ยเหลือ 13 วิเหลือ13 วิ
ยอมแพ้เด้อ
หาเส้นชัยอยู่หน้า10
หมายถึงไอ้คิมอะ
9 8โอ้
โอ้
แม่งมันไปนะหน้ากูยอมแพ้
โอ้ โอ้
อันแรกอันแรก
อันแรกเลยใช่ไหมด่านอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะเอออันแรกดีมาก
ลาวาภูเขาไฟ
อันแรกก็คือใครชนะก็คือจบเกมเลยรอบนี้ใครถึงเส้นชัยจบเกมเลย
โอเค มาดูดิใครจะชนะ
ตายห่าแล้วยังไม่ทันเริ่มเลยใช่ไหม
อุ้ยร้อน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 ว่ะ ร้อนว่ะร้อนว่ะลาวาลาวาหวกดัก เฮ้ยบินมาไหนวะเนี่ย ที่ใครวะเมื่อกี้
เฮ้ยที่หนึ่งว่ะพี่พีที่หนึ่งอีกแล้ว
ที่หนึ่งเหรอ เฮ้ยทำไมเส้น
ตายตายแล้วเฮียกูตายแล้ว
สม
เดี๋ยว
เฮ้ยน้องคิมนำหน้าพี่อยู่อะ
อ้าวกล้าพูดเหรอ
น้องคิมนำหน้าอยู่อะ เห็นโซนิกนำหน้าอยู่อะโซนิกคนนั้นชื่อว่าคิม นั่นไปนู่นแล้ว ผ่านไปได้ไงวะ
ที่หนึ่งอีกแล้วโอ้ตายหายแล้วกูที่หนึ่ง
ไอ้คิมแม่ง
ไม่ไหวแล้วเอาจริงละ
คิมแม่งวิ่งรัวๆเลยเว้ย ตืดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่อะมันนำหน้าเราอยู่
คิดไม่ตายดิหรอ
เห็นอยู่เนี่ย
ทำไมคิดมันเล่นเก่งขึ้นวะได้ไงวะแป๊บเดียวเองผ่านไป
สงสัยมันมีความร้อนแล้วมัน สงสัยมันหัวร้อน หัวร้อนเสร็จแล้วมีพลัง
ไปเลยโอ้โหสไลด์ลงอ้าวโอ้โห
อ้าวสมสมสมน้องคิมตายน้องคิมตาย
ไว้ที่หนึ่งตายที่หนึ่งตายไว้ขอที่หนึ่ง
ชึบ ชึบ ชั่ว
เฮ้ยไอเฟสที่หนึ่งไอเฟสที่หนึ่ง
ตึดึบ ตึดึบตึดึบ ตึดึบ ไม่ต้องรีบค่อยๆไป เฮ้ย
เฟสที่หนึ่งได้ไงวะ
เส้นชัยเดินหน้า ไม่ต้องรีบค่อยๆไปเดี๋ยวตายก่อน เฮ้ย มาแล้วเว้ย วันนี้นี่แหละอีเฟสจะเป็นที่หนึ่ง
ขอสามแช่งให้มันตายขอสามแช่งให้มันตกโดนเลเซอร์ตาย
เฮ้ยไม่เว้ยไม่เว้ยที่หนึ่งแล้วเว้ยแต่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 
อ้าไอ้จบไอ้เหี้ยชนะ
แต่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  แต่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  เฮ้ที่หนึ่งพอดี
ไม่น่าใช้เครื่อง กูได้ตังค์โคตรเยอะเลย
ดีใจชัยโยร้องเฮ้
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งอันที่หนึ่ง
อยู่ดีๆก็คอหักอะไรวะด่านอะไรวะเนี่ย
เริ่มก่อนแล้วกันด่านดวงจันทร์อันนี้สนุกอันนี้สนุก
มันสนุกยังไงวะ
สนุกที่สุดอันนี้ภาพสวยมืดแล้วก็เวลากระโดดมันจะลอยๆนิดนึง
เหรอ
ใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ยความรู้ใหม่ของ Roblox
มันจะเร็วขึ้นเอ้ยไม่ใช่เร็วดิมันจะช้ากว่าปกตินิดนึง
ดีถ้าช้ากว่าปกติอะดี เร็วเกินมันก็บ่ดี ใครนำหน้าไปวะน่ะลุงพี
ที่หนึ่ง
ลุงพีนำหน้าเอ้ย ที่หนึ่งเหรอ
เฟสเราพี่เอาจริงแล้วนะขอที่หนึ่งนะ
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเอาจริงแล้วเก่งขึ้นเหรอก็ต้องเก่งขึ้นดิวะ
เอาตายแล้วไม่น่าพูดมากเลยเพราะเฟสพูดมา
น้องคิมมันก็กรี๊ดอยู่นั่นแหละ น้องคิมน้องคิมพี่ถามก่อน ตายทีหนึ่งได้กรี๊ดทีหนึ่งใช่ไหม เห็นกรี๊ดกรี๊ดอ้าวมึงด่ากลัว ที่หนึ่งที่หนึ่งแต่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 แต
เฟสมันเก่งขึ้นเลย่วะ
แต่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  ว้าว
ได้ตังค์คูณสิบเลย อันแรกเหมือนเดิมอันแรกเอ้ยเอาอันที่สาม
อันที่สามด่านอะไรวะทะเลทราย
เอาไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เลือกด่านที่สี่ไปแล้วเอ้ยด่านเลือกด่านที่สามไปแล้ว
อันแรก อันแรกคือชนะได้ไม่จำกัดมันก็ไม่สนุกเลย เปลี่ยน map ดีกว่าปะ
ด่านอะไรวะเนี่ย
เปลี่ยน map เปลี่ยน map
เปลี่ยนแมปใช่ไหม
เอาปากัวเหมือนเดิมแต่เป็นปากัวอันใหม่